สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเก๋ Channel นะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะ ทำเมนูเด็ดนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกย่างทอดกรอบนะคะ สีสันจัดจ้านมากๆเลย วันนี้เน้น เน้นเผ็ดนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ นี่นะคะ ได้ปลาดุกมาสามตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะนะคะ นี่นะคะ ปลาดุกตัวใหญ่มากเลย สามตัว ย่างมาแล้ว เรียบร้อย มาค่ะ เรามาทำการแกะปลาดุกกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขอแกะปลาดุกก่อนนะคะ ดูก้างด้วยนะคะ แกะแล้วก็เอาก้างออกให้หมดนะคะ พยายามเอาก้างออกให้หมดนะคะ แกะทั้งหมดเลยนะคะ สามตัว นี่นะคะ เราก็แกะปลาดุกเสร็จแล้วนะคะ ได้หนึ่งจานเต็มๆนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมผักกันนะคะ ที่จะใช้ก็มีใบกะเพรานะคะ แล้วก็มะเขือพริกกระชาย แล้วก็ตามด้วยพริกไทยสดนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นมะเขือกันนะคะ มะเขือเนี่ยเราก็จะใช้น้ำประมาณครึ่ง ครึ่งกะละมังเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไป เพื่อจะไม่ให้มะเขือมันดำนะคะ ใช้สำหรับแช่มะเขือนะคะ ตอนที่เราหั่นเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้มาไอ้น้ำ น้ำเกลือมันละลายนะคะ แช่ไว้ก่อน ตามด้วยหั่นพริกไทยสดนะคะ แช่เกลือไว้เหมือนกัน นี่นะคะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็จะหั่นกระชายนะคะ จะหั่นเป็นเสี้ยวๆแบบนี้นะคะ เป็นแว่นๆ ผ่าครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดานะคะ หั่นเป็นแว่นๆเช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทอด ปลาดุกย่างกันนะคะ นี่นะคะ ตั้งไฟในกระทะ เอาไฟพอประมาณนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เอาไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ทอดปลาดุก ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ไม่ต้องคนมากนะคะ รอให้ปลาดุกมันกรอบก่อนนะคะ ใช้เวลาสักครู่นะคะ <laughs> ก็ไม่สักครู่แล้วค่ะ นานอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็คนคลุกเคล้านะคะ พอปลามันสุกกรอบเนี่ยค่ะ มันก็จะร่อนออกจากกระทะนะคะ ไม่ติดกระทะ ตอนนี้ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟ ตักใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ได้ปลาดุก หนึ่งจานเต็มๆ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์วัตถุดิบที่จะทำการผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ครบหมดแล้ว เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ จากน้ำมันที่เหลือเมื่อกี้นะคะ ใส่พริกแกงเข้าไปนะคะ ใส่พริกแกงแล้วก็ผัด ให้พริกแกงสุกนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ปานกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง เติมน้ำไปหน่อยนะคะ น้ำล้างก้นถ้วยพริกนะเมื่อกี้นะคะ ใส่น้ำปลา เข้าไปเลยนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยมะเขือที่เราแช่ไว้เมื่อกี้นะคะ ล้างน้ำออกก่อนนะคะ ล้างเกลือออกก่อน แล้วก็เอามาใส่กระทะผัดนะคะ ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็พริก ที่เราซอย กระชายที่เราซอยไว้นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติได้นะคะ ชิมรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ อ่อนเค็มอะไรยังไงก็ลองดูนะคะ อันนี้รสชาติโอเคแล้วนะคะ ใส่ปลาดุกทอดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ตามด้วยใบ กะเพรานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ของเราก็เสร็จแล้ว ผัดเผ็ดปลาดุกย่างนะคะ ทอดกรอบ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจก็เอาไปทำกินกันได้นะคะ ไม่หวงวิชา <laughs> นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมด้วย มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งจานนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย อย่าลืมนะคะ กด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ